Morning ค่ะ มาหาน้องหน้าดำก่อนนะคะวันนี้ เห็นหนึ่งฝูง เพื่อนหน้าดำหรือเปล่าใช่ใช่ใช่ เพื่อนหน้าดำค่ะอันนั้นไงลูกชาย ลูกชายแม่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล หน้าดำจะมาทีหลังเพื่อนเสมอนะคะ กี่ตัวนี่ลูกกี่ตัว ไอแดงขาเจ็บไม่เห็นเหมือนเดิม สี่อยู่นี่สี่นะคะ หน้าดำหน้าดำสวัสดีครับหายไปไหนสองวันลูก ไม่เข้าฝูงมาเลยแม่เป็นห่วงมากเลย กลัวหนูไม่ปลอดภัย ห้า หกหกตัว อ่าเจ็ดนะคะ ขาด ขาดแดง ขาดแดงขาดแดงขาเจ็บ ขาด ขาดดำสุดลวดหนึ่งตัวนะคะ ปุยปุยปุย กินลูกกินกินแม่เอาข้าวมาให้อ่ะ อ่ะไม่ต้องกังวลนะดำลูกอ่ะไม่ต้องกังวล หน้าดำก็กังวลนะคะไม่ได้กินข้าวสองวันแล้วนะลูกนะ นี่พุงยุบหมดแล้ว ให้หน้าดำกินก่อนลูกหน้าดำไม่ได้กิน อ่ะหน้าดำลูกอ่ะ ให้ให้ตัวเล็ก น้ำลายไหลแล้วตัวนี้ อ่ะหมอกหมอกหมอกเป็นพระเอกเลยเมื่อวาน หมอกหมอก ปุกปุยปุกปุยรูปหล่อเรียบร้อยนะคะปุกปุย ปุกปุย หมอกปกติก็เรียบร้อยนะคะแต่วันนี้ไม่เรียบร้อยเลย สุดรวดใหญ่ละ หุยหุยไม่มาเลยเมื่อวานลูกจุ๊บกล้องแม่แดงน้ำลายไหลเลยลูกแดงน้อยตัวเล็ก นี่ คนสวยเอ้ยไอ้ปุยไอ้ปุยใหญ่ ไอ้ปุยผู้มานะดำลูกมามามาลูกมาเร็ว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 คนเก่งเนอะ มากิน มากินมากินมากินลูกเขาลูกของแม่มากินเร็วๆเพื่อนเยอะก็ไม่กิน อ่ายิ้มให้แม่อุ้ยนาดำยิ้มให้แม่เลยลูก นาดำ นาดำหายไปไหนมาสองวันลูก คนเก่งของแม่หายไปไหนมาสองวันมาเร็วมามา โอ้ยเพื่อนเยอะจังเลย เพื่อนเยอะอย่างนี้นาดำก็ไม่ได้กิน อืม หวานออกไปให้เพื่อนได้กินก่อนนะคะ อึ๊บโอ้ย โอ้โหวุ่นวายมากเลยหน้าดำกลัวแล้วนะคะ ให้กระจายนะให้กระจายหน้าดำจะได้กิน เอา ให้เด็กๆพวกนี้กินก่อนกาก็แย่งนะคะ กาก็แย่งนี่อยู่ที่ห้าตัว เอ๊ะคนสวยกับหน้าดำมาอยู่นี่เลยลูก จะไปแย่งแฟนดำน้อยไหมนี่ คนสวยไม่พาหน้าดำไปแย่งแฟนดำน้อยเลยลูก หน้าดำมาลูกมาคนเก่งของแม่เร็ว เร็วคนเก่งดำ ปุ๊ก สุรวดใหญ่แล้วพวกเธอนี่ฮะ หน้าดำลูกฉันไม่ได้กินเลย โอ้ยตายแล้วหน้าดำลูกแม่ อดเลยนะคะไปแล้วไปกับเพื่อนสาวนะ ไปแล้วพวกนี้มันมาสุดลวด โอ้ย อดเลยลูกชายค่อยอดเลยไปไกลแนบแล้ว ตามหน้าดำไปก่อนนะคะ อือหือ เจอพวกสุดลวดใหญ่นี่นะคะ ไปละ ไปละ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  แนบแล้วลูกแม่ไปเรียบร้อย แดงขาเจ็บกำลังมานะคะนุ่น นุ่นกล้ากินหมดแล้วแดงนุ่นวิ่งอยู่นุ่นอืม อืม ยิ่งตามเรียกยิ่งไม่มานะคะหน้าดำ เพื่อนอยู่นี่หกนะ หน้าดำอีกหนึ่งเจ็ด ไอ้ขาเจ็บไม่ได้มา ไปแล้วไปแนบแล้วลูกฉัน ไปอัดลาดแล้วนู่น ไปหน้าตึกใหญ่แล้วนู่นนะคะ หน้าดำเอ้ย เล่นอยู่แถวหน้าตึกแล้วก็อู่ต่อเรือนี่นะคะ ไปหาดำน้อยกันค่ะ แค่รู้ว่าหน้าดำยังมีชีวิตอยู่ก็พอเนาะ อ้าวยังตามมาอีก โอ้โห ตามมาอีกห้าตัว เหลือหน้าดำกับเพื่อนสาวรออยู่ไกลๆนู้น มาถึงโซนท่าเรือแล้วนะคะ เด็กๆพวกนี้ยังตามมาอยู่ <laughs> โอ้ย จึงได้ล่ะ ลูกชายข่อยบ่มากินเขาวิวสวยแล้ว บักหน้าดำข่อยนี่ โอ้ลูกยอเพียบเลยนะคะ ไปหาดำน้อยนะคะ พี่น้อง บางวันดำน้อยก็ไม่ได้กินนะ นี่นะวิวสวยวิวสวยค่ะ เป็นเรือออกหาปลานะคะ ยังไม่เจอดำน้อยนะคะ เจอพี่รูปหล่อแล้ว เจอพี่ด้วนแล้ว เจอพี่เจอน้องเขียวแล้วนะน้องเขียวใต้ต้นสนนี่นะคะ เจอแล้วสามหนุ่มนะคะ โน่น อยู่ทุอยู่ลานหญ้าโน่นนะคะ มาจากท่าเรือกัน พวกเขาวิ่งมาจากทางไปท่าเรือ อ้าวดำน้อยตามพวกเขามาติดๆนะคะ อยู่กลางถนนนั่น นางเห็นแม่แล้วนะคะ มาลูกมามามาเห็นแม่แล้ว ดำน้อยไอ้หน้าดำมันอดสามวันแล้วนะลูก บางวันหนูก็อดค่ะแม่ มาลูกมา มากินเลยเร็วบางวันหนูก็อดค่ะ วันไหนที่หนูไปเล่นไกลๆนะคะ แม่ไม่เห็นหนู หนูก็อดเหมือนกันนะคะ แม่ ดำน้อยเธอปลอดภัยดีนะลูกนะ กลัวแม่ทำไมล่ะลูกมากินเร็วๆ ดำน้อย อ่าทุกตัวกลัวแม่หมด แม่เป็นยักษ์เลยลูก กลัวแม่หนูนาทำไม มา เอา เอาดำน้อย เอา เอา มา มาเร็ว มาเร็ว ดำน้อย ดำน้อยเมิน เดี๋ยวกามันมากินก่อน เอาดำน้อยเร็ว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 กาเมินเมิน เร็วนี่ไข่ต้มนี่เห็นไหมนี่ไข่ต้มคลุกอาหารเม็ดคลุกข้าวนี่ แม่หุงแม่นึ่งข้าวด้วยนะวันเนี้ย นี่แม่นึ่งข้าวมาให้กินเนี่ยมามา มาเร็วมาเร็วมาเร็วดำน้อย ดำน้อยเอ้ยมาลูกมา เมิน ข้าวหมาเมินนะคะวันนี้ เป็นเมนูข้าวสวยคลุกอาหารเม็ดแล้วก็ไข่ต้มนะ โอ้โหข้าวหมาเมินได้ยังไงนี่ลูกหืม ไม่กินข้าวสักตัวเลย ตายแล้วแม่จะต้องกลับนะคะทางนั้นอ่ะ กลับแล้วนะคะหมาเมินนะคะวันนี้ น้องหมาเมินหนูนาค่ะ ดำน้อยกลัว หน้าดำก็กลัวนะคะหน้าดำกลัวมากๆเลย หน้าดำกลัวความรุนแรงนะ <laughs> ตายแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอด พี่ด้วนเป็นไงครับ ใกล้จะหมดแล้วครับแม่หนูนาครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับแม่หนูนาครับ โอ้แม่ก็รักด้วนเหมือนกันแหละแต่ตอนนั้นแม่เลี้ยงไม่ไหว เฉพาะพี่ดำแม่ดำกับลูกๆนี่ก็ปลาเข้าไป แปดเก้าตัวแล้วลูกหนูก็เลยได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างนะแม่ขอโทษนะ แม่เลี้ยงไม่ไหวตอนนั้น ตอนนี้เหลือน้อยแม่ก็เลี้ยงไหวแล้ว ครับผม ไม่เป็นไรครับแม่หนูนาครับ อ้าวพี่ด้วน กาแย่งกันแล้วลูกนั่น กองนั้นน่ะโอ้โหเหลือไว้ให้กาพี่ด้วนน่ารักจังเลยเหลือไว้ให้กาด้วย <laughs> กาเตรียมลงมากินนะฮะ อ่ะพี่ด้วนมากินกองนี้ลูก ดำน้อยเหลือไว้ให้พี่ด้วนเหรอคะ ตัวเองไม่กินเหลือไว้ให้พี่ด้วนอืมวันนี้พี่อ้วนพี่ด้วนเป็นพระเอกนะ ดำน้อยรับบทนางเอกมากเลย หวงอาหารไว้ให้แฟนกิน พี่รูปหล่อเขาไปเที่ยวแล้วเนี่ยกับเจ้าเขียว ดำน้อย ดำน้อย หวงอาหารไว้แต่ไม่กินอือรักแฟนมากนะเธอนี่ พวกกาพวกนกก็มีคนให้อาหารอยู่นะคะ ไปแล้วพี่ด้วนไปแล้ว ดำน้อยมีปฏิกิริยากลัวพี่ด้วนหนี ดำน้อยไปลูกไปดำน้อยไปเร็วถ้าไม่กินไปแม่จะให้หุยมันกิน ไปหาพี่ด้วนเร็วหุยมาลูกมาหุยหุยมากินเร็วเร็วหุย แม่จะไปแล้วลูกมันสายแล้วมา ดำน้อยไม่กินอีกเหมือนเดิม พี่ด้วนกินต่อ เดี๋ยวจะแบ่งให้ฮุยด้วยนะคะ เพราะว่าดำน้อยห่วงนั่นเอง เขาเลยไม่กล้ามา ห่วงไว้ให้พี่ด้วน อืม อืม ด้วนกินลูกด้วน หุยมาหุยกามันจะแย่งก่อนเร็ว มาลูกมา มา มาเร็วหุยเร็ว มาเร็ว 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 กามันแย่งก่อน